Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ Magiclean Active AIS 5G ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส กิฟฟารีนไฮยา Intensive Whitening Pre Serum
เข้าสู่รอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand Summer ของเราแล้วนะครับ มีเงิน 100,000 บาทรอคุณอยู่นะครับ คุณได้เลือก 2 ท่านนี้เข้ามาแล้วนะครับ คุณต้นหอมกับคุณบอยนะฮะสองท่านนี้นอกจากจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีความสามารถที่เก่งมากๆด้วย แล้วก็ขอบอกเลยว่าทุกวันอะไร
โทษทีนะฮะ หมาแตกครับผม ไม่มุกนี้ไม่ได้มา
ไม่มีใครยอมกันจริงๆคือเล่นกับน้ำพุแบบที่เรียกได้ว่าตอนนี้คุณสนิทกับดารานี่เป็นเพื่อนคุณหมดแล้ว
ใช่เรามาปาร์ตี้กัน
ของความคิดมาจากไอ้นี่
ไม่ใช่ผมเป็นห่วงครับ
มันจะได้ดูดีไง
ผมเห็นพี่เล็กกระซิบเมื่อกี้
อเล็กกระซิบบอกว่าเฮ้ย
เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง
มันแตกเลยอ่ะ
มันเป็นรูเลยครับผม
เนี่ยถ้าเกิดจะเล่นหนักกว่านี้นะมันต้องเอาเครื่องมาแล้วก็ตึ๊บเอามีบาร์โค้ดด้วยว่ะเฮ้ยอย่างนี้เลยต้องเล่นอย่างนั้น
เดี๋ยวมันก็ไม่มั่นใจรอบแจ็คพอต
ไม่เอาตอนนี้คุณได้คนที่เก่งมากๆ2คนแล้ว100,000 บาทอยู่ในมือคุณแล้วอย่าให้มันหลุดออกไปขอให้โชคดีนะครับวิธีการคือมี10ชื่อที่เราต้องการถ้าคุณตอบได้10ชื่อคุณได้ 100,000 ทันทีถ้าเกิดไม่ถึง10ชื่อชื่อละ 2,000 บาทในเวลา90วินาที คุณเป็นคนที่มีสิทธิ์ข้ามคนเดียวนะถ้าเขาส่งซิกมาให้ข้ามเพราะคำมันยากหรือชื่อมันยากคุณก็เป็นคนบอกว่าข้ามนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณลั่นข้ามไปเองโดยที่ชื่อง่ายๆเนี่ยเป็นความผิดของคุณนะเพราะฉะนั้นไม่ได้วันนี้ซีเรียสอย่าพยักหน้าแรงดิ น้ำพุนี่พยักหน้าแรงอีกแล้วอ่ะแล้วพี่ก็กักเกรงด้วย
จัดเซตให้คุณเขาจัดเซตให้คุณเขา
มึง มีน้ำพุนี่พยักหน้าเบาๆดิ อ่ะดูดีละดูดีละพร้อมนะครับ 100,000 บาทเป็นของคุณขอให้โชคดีซุปตาเต็ม10ไปเข้าที่ครับ ตอบให้ได้ตามชื่อที่ขึ้นที่หลังจอนี้ให้ครบนะครับถ้ามีชื่อเล่นและชื่อจริงก็ให้บอกทั้งสองชื่อด้วย
สู้ๆ
ชื่อเล่นและชื่อจริงด้วยนะ
พร้อม เริ่มครับ
เป็นแฟนกับแมทธิว
ลิเดียสรันรัตน์
ถูกต้อง
โอเค
เป็นแฟนกับนุ่น
นุ่นลมิดา
หลุยส์สกอต
ถูกต้อง
หลุยส์สกอต
จัดรายการ
องค์กรทำดี องค์กรทำดี
ผู้
พิธีกรผู้หญิง
หญิงเป็นนางงามเก่า
บุ๋มปนัดดา
บุ๋มปนัดดาถูกต้อง
ตกมา
ดำดำ
เพื่อนสนิทเลย
รัศมีแข
โอเค
แฟนว่านธนกฤษ
ไม่ใช่แฟนโทนี่ลาแก่นโทนี่ลาแก่นปัจจุบัน
เอ้ยไม่ใช่แฟนโท นี่ลาแก่น
กินน้ำกินกะ
แก้วจริญญา
ถูกต้อง เจ้าของไทรอัมรถมอเตอร์ไซค์ไทรอัม
ทายาท เดลินิว ข้าม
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 นักร้องลูกทุ่ง หุยข้ามก่อน
โอ้โห
ข้าม
ข้าม
โอ้โห
นักมวยแชมป์โลก
สมรักคำสิง
ไม่ต่างประเทศเลย
ไม่มีรอยสักมีรอยสักตรงกลาง
เวลาจะปิ้งปลาห่อด้วย
ฟอย
ฟลอยอะไร
นึกชื่อไม่ออก
ผ่านก่อน
ข้ามข้าม
ข้ามครับ
ฝันไป หรือเปล่านักร้องใส่แว่นผมมานิชาคุณสามซุปเปอร์แก๊ง
แอนทิติมา
แอนทิติมา
ผู้กำกับใหญ่เลย
จูราสสิกพาร์ค
สตีเวนสปิลเบิร์ก
ถูกต้อง
พิธีกร AF ตลอดการ รุ่นใหญ่แล้ว เวลาเสียเลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไร
ภรรยาแม่เปียกแม่เปียกอรัญญาแล้ว
อาต้อยเศรษฐา
ถูกต้อง
ยายยายยาย
เชิญเที่ยวไทย
หมดเวลา
พี่ป๋อมแปมนิติ
โอ้โหเก่งมากนะฮะ
แต่มิติรู้ด้วยอ่ะ
อ่ะมาทางนี้มาทางนี้
พี่เข้าฟลอย
เชิญเที่ยว
คุณครับ
เมเวเทอร์
ไทยเมื่อกี้นะถ้าได้
มันปริ่มมัน
รู้จักปะ
รู้จักแต่นึกชื่อไม่ออก
ปริ่มมันปริ่มนะฮะแล้วคุณได้ไปทั้งหมด8ชื่อ 16,000 บาท ตะกี
เมื่อกี้ซ้อม
้ไม่ซ้อมแล้ว อันนี้ของจริงเลยตะกี้มันมีการเสียเวลากับการว่าจะข้ามหรือไม่ข้ามดีบางอันก็ไม่ได้ข้ามไปแล้วก็ลองใบ้กันดูนะครับผมแต่ว่าฟลอยด์เมเวเทอร์ อันนั้นน่ะ
เสียดายอันเนี้ย
มีฟอยล์แล้วแต่ฟอยล์อะไรดีวะไอเราก็ห่อฟอยล์อย่างเดียวเลยนะเราก็ไม่ได้ฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับผมสตีเวนสปิลเบิร์กได้ไปอาต้อยเศรษฐาได้ไปนะครับผมดอมเหตระกูล ดอมเหตระกูลอันนั้นเนี่ยโอ้โห
เจ้าของไทยอ้ำนี่ไม่รู้ใช่ไหมไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์
ไม่รู้นึกไม่ออก
นะฮะที่ไม่ได้นะครับตอนแรกคุณมาถึงถูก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 หมดเลยนะครับไม่เป็นไรวันนี้ 16,000 บาทนะครับขอบคุณมาก
สุดยอดแล้วสุดยอด
สุดยอดแล้วขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านนะครับที่มาปาร์ตี้ในวันนี้ขอบคุณมากครับ เอาล่ะสนุกแบบนี้เรามีนัดกันนะครับทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 กับ Hollywood Game Night Thailand Summer สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากซิสเทม a ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ น้ำยาล้างห้องน้ำมาจิคลีนแอคทีฟกิฟฟารีน New Mitsubishi Xpander Cross เครื่องปรับอากาศ Carrier Inverter สกอตเพียวเร่เทนเบอรี่นมข้นหวานตราพาเลส AIS 5G ยูโรเค้ก